สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ก็มาพบกับแอดมินนะคะท่านผู้ชมเจ้าของช่อง ไอชร์สตาร์ชาแนล นะคะ วันนี้ก็พามาเอาโชคลาภนะคะ อยู่ที่บ้านของแอดมินเองนะคะท่านผู้ชม ซึ่งในคืนวันพระที่ผ่านมานะคะ เมื่อวานของเรานั่นเองนะคะท่านผู้ชมคุณแม่ก็ได้นำเครื่องเซ่นไหว้นะคะ มาไหว้บูชานะคะ สมเด็จนางพญานะคะท่านผู้ชม ซึ่งสมเด็จนางพญานะคะ ก็ขึ้นชื่อ เกี่ยวกับโชคลาภนะคะ โชคลาภอย่างที่หลายๆต่อหน้าท่านผู้ชมเลยนะคะ ต่อหน้าท่านผู้ชม นี่โผล่ขึ้นสามตัวเลยนะคะ เมื่อวานเนี่ยคุณแม่จุดธูปเสี่ยงทายไว้ให้นะคะ เป็นคืนวันพระนะคะท่านผู้ชมที่ว่าคุณแม่ได้จุดไว้เนาะนี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอมินจะเอาลงมาให้ดูนะคะอ่าเพราะว่าด้านบนมันไม่ถนัดเนาะท่านผู้ชม
มันอยู่สูงเกินไปเนาะมันเห็นไม่ค่อยชัด
ไหนอุ้ยมีผลไม้อยู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวมินจะลองพาไปส่องดูเนาะว่า ผลไม้เนี่ย จะให้โชคลาภอะไรเราบ้างนะคะ
เอาลงมาก่อนก็ได้เอาลงมาก่อนเออลงมาก่อนเดี๋ยวค่อยนี่
ลงมาก่อนบ่ เออมีมะละกอนะคะ
เพราะว่ามัน มันจะเบิ่งยากอยู่ข้างบน
เออนี่นี่นี่
เพราะว่าเมื่อวานนี่เป็นวันพระครับท่านผู้ชมพอดียายบัวเพิ่นก็เลยไหว้พอไหว้สมเด็จนางพญานี่ตั้งแต่พระเที่ยงได้มากับยายบัวนี่ยายบัวจะไหว้ทุกวันพระครับผมเพราะว่ามี
อืม
คนเคยบอกพระเที่ยงมาว่าแม่แนะนำมาว่าต้องไหว้ทุกวันพระจะมีเป็นผลไม้สามอย่างก็ได้ที่ว่าคนสมัยโบราณเพิ่นกินง่ายๆครับเป็นมะละกอเป็นอาจจะเป็น
แนะนำมา อ่า เออ ก็คือผลผลไม้ไทยเฮา
แมน
อ่าผลผลไม้ไทยเรานะคะท่านผู้ชม
ส้มโอจังซี่นะเป็นแตงโมหรือว่าสับปะรดจังซี่ล่ะครับท่านผู้ชมหรือว่า
อ่ากล้วยไปแล้วประมาณนี้
ไอ้น้อยหน่าหรือว่าบักนัดโอ้อันนี้เนี่ยบักเขียบบ้านเฮานี่ล่ะครับ
อ่า
เพิ่นก็ไหว้ไหว้แล้วเพิ่นก็ยังสมเด็จนางพญานี่เพิ่นก็ขึ้นชื่อลือชาในทั้งความโชคลาภครับผมถ้าคนใดมีไว้แล้วก็บูชาแล้วก็บูชาทุกวันศีลนี้ไหว้ทุกวันศีลก็จะมีโชคมีลาภ
ครบเท่าใดนะที่ว่าเพิ่นคุณแม่เพิ่นแนะนำมา
เก้า เก้าศีล
เก้าศีล
เก้าวันพระนะครับท่านผู้ชมแล้วเพิ่นก็จะให้โชคให้ลาภถึงว่าจะบ่แม่นลาภร้อยในการเป็นสลากกินแบ่งเป็นหวยแต่ว่าก็จะมีการค้าขายหรือว่าทำมาหากินแต่ละมื้อนี่แหละครับจะมีโชคมีลาภอยู่เรื่อยๆครับ
อ่า ก็คือว่าบ่ได้มีแต่แบบว่าให้โชคลาภอย่างเดียวก็มีใน
ลาภร้อยอย่างเดียว
หลายๆทางเข้ามา
แม่น
อย่างเช่น
แคล้วคลาดปลอดภัยหมู่นี่ล่ะแม่นเบิดคันเฮามีมีติดตัวอย่างนี้นี่นะครับท่านผู้ชม
เอ่อ นี่นะคะ
มีติดตัวห้อยคออย่างนี้เวลาเราเดินทางก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม เป็นการแคล้วคลาด
อืม
พอเที่ยงกับยายบัวก็เลยต้องไหว้ทุกวันพระประมาณ
นี่ท่านผู้ชม
ห้าหกพระละมั้งเนาะนางไอเนาะที่ได้มาเนาะ
อ่า ประมาณนี้
ก็เลยยายบัวเพิ่นก็เลยจุดธูปเสี่ยงทายไว้ครับท่านผู้ชมเพื่อว่าจะมาฝาก เอฟ ซี ลองเบิ่งกันเนาะครับเนาะให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆครับจุดไว้เพื่อให้ดูเพื่อเป็นแนวทาง ครับผมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตนะคะเอาผลไม้ลงมานะคะท่านผู้ชมเผื่อไปว่า เข้าสีตาดีเนาะ
แมนเพื่อเห็นเพื่อเห็นมีอาจจะมีจักตัวสองตัวเนาะเพื่อเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งครับถึงว่าท่านไหนบ่เสี่ยงโชคก็ลองลองเอาจบได้เบิ่งทามีครับระวังระวังเบิ่งพอเอาลงก็ได้
ไปเห็นโชคลาภ อ่า ได้ได้ได้
มามามา
นี่
นี่เอาลงมาอย่างนี้นี่
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว นี่นะคะท่านผู้ชมคุณพ่อก็ได้เอาลงมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นธูปเสียงทายแล้วก็ผลไม้เนาะท่านผู้ชมซึ่งผลไม้นะคะ เอ่อแอดมินก็ไม่รู้เนาะว่าเผื่อใจโชคลาภในผลไม้หรือไม่แอดมินก็เลยขออนุญาตนะคะเอาผลไม้มาส่องดูด้วยเนาะเผื่อแบบว่าเราจะมีโชคลาภกันนะคะท่านผู้ชม
นี่ถ้ามีชัดเจนนี่
ใส่ทางทางนี้ปะ
โอ้ยมีมีมี สามตัวตรงๆเลยครับท่านผู้ชมธูปเสี่ยงทายของ ยายบัวได้จุดไว้เมื่อคืนนี้แมน
เห็นสามตัวเลยปะ ไหนท่านผู้ชม
อุ้ย นี่น้องไอ้นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ใส่
นี่ เบิ้งธูปเสี่ยงทายนี่เบิ้งเบิ้งสังเกตเบิ้งสังเกตเบิ้งนี่ดี เห็นบ่ เห็นบ่เห็นเป็นตัวไหน
เห็น
เห็นบ่
สามแปดหก
สามแปดหกนี่
อ่ะ
ตรงกับเลขอยู่ไสนี่
เลข ใส่อ่ะ
เลขของ คุณพ่อหมอธรรมไปขอแล้วพ่อเทืองกับคุณลุง
อ๋อ
บุญเลือดจุดธูปเสี่ยงทายไว้
ที่ว่าที่ว่ามือเอาอันหัวหมูหรือว่ายังไปแก้บนน่ะบ่
เอา แม่นไปไหว้ไปไหว้เพิ่นเอาหมูเห็ดเป็ดไก่ไปไหว้มื้อนั้นละกาล่อล่อคุณพ่อหมอธรรมเพิ่นเดินทางมาที่หลังพอดีก็เลยกับคุณลุงบุญเลือดก็ได้ได้จุดธูปเสี่ยงทายไว้ครับผมธูปเสี่ยงทายดอกนั้นจะเป็น
อ๋อ อ๋อ
แปดหกสามแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวกลับครับเป็นสามแปดหกแม่นเป็นสลับทีแต่ว่าเป็นตัวเดียวกันกันเบิดครับท่านผู้ชม
อ๋อ สลับที่กันเนาะ เอ อ เออท่านผู้ชมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชมเป็น
นี่จะเป็นตัวเดียวกันเลยครับ
เป็นเป็นตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเพียงแค่ว่าสลับที่นะคะท่านผู้ชมเอ้ยตัวเดียวกันเลยเนาะ
แมนหมุนได้
เออ
ถ้าหมุนก็จะเป็น สามแปดแปดสามหกสามสามหกแล้วก็สามแล้วก็ หกแปดแปดหก
อ๋อก็คือคุณพ่อบุญเลิศเพิ่นแบบว่าจุดธูปเสี่ยงทายถาพอมอทำ
แมนมือนั่นนั่นวันที่สามนาทีไปทำการเอาหัวหมูหรือว่าหมูเห็ดเป็ดไก่นั่นแหละครับไปไหว้
เออ
อากงสองเก่าหรือว่าปูเจกนะครับผม
อืม เออ
กระจุดไว้ก่อนที่ว่าหมอทำเพิ่นจะมาน่ะนะ
เออ
ว่าหมอทำเพิ่นเดินทางมาที่หลัง วันนี้ก็เลยออกมาเป็นแปดหกสามซึ่งมือนั้นหมอทำเพิ่นก็ให้หกสามสามหก
อืม
อันนี้ยายบัวจุดไว้เมื่อคืนนี่ครับท่านผู้ชม โดยไหว้สมเด็จนางพญาเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภนี่ครับออกมาเป็นสามแปดหก
อืม
เป็นตัวเดียวกัน
แห่งจุดในวันพระนำเนอจุด
แมน
อัน จุดขอโชคลาภกับสมเด็จนางพญานำเนาะ
แมน
โอ้นะคะท่านผู้ชม
ขอโชคขอลาภกับพระนางพญา ตามจริงบางคนเพิ่นเกินพระพระนางพญาบางคนเกินสมเด็จนางพญาแต่ความหมายตรงๆก็คือพระนางพญา นี่ครับท่านผู้ชม เอาให้บอกอีกบ่
อืม
เอา
เอา
กะแมนครับเพราะว่า
กำลังฟังแบบประวัติสมเด็จนางพญา
สมเด็จนางพญานี่เพิ่นจะให้ทั้งโชคลาภครับผมหรือว่าแคล้วคลาดปลอดภัย ครับผมคือสมัยก่อนนี่ที่สมเด็จพระนเรศวรเพิ่นสร้างขึ้นเพิ่นจะเอาให้ชาวบ้านหรือว่าทหารที่ออกไปรบจังซี่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าจะเป็นว่าอหย่างล่ะ แบบว่าหนังเหนียวหรือว่า
แคล้วคลาดปลอดภัย
แมนแคล้วคลาดปลอดภัยกับแมนแล้วก็หนังเหนียวพร้อม
อ่า
แท่งฟันบ่เข้านะ จะเป็นประมาณนี้ครับแต่ว่าทุกมื้อนี่ส่วนมากก็มีแต่ว่าเป็น นี่แหละครับเป็นความโชคดี
ก็คือมันมีโชคลาภเข้ามาซอย
เป็น แมนเป็นไผบูชาแล้วจะมีโชคมีลาภจังซี่ล่ะครับท่านผู้ชม
อ่า ก็คือเพิ่นดังอยู่ทางอหย่างนะที่ว่า
ทาง
พิษณุโลก
พิษณุโลกแมนแมนแต่ว่าทุกมื้อนี่หลายครับอยู่ไสก็มี
เนาะ อ่า คนคนพิษณุโลกน่าจะรู้ดีนะคะท่านผู้ชม นี่เรามาดูธูปกันต่อนะคะ เออเป็นตัวเดียวกันกับคุณพ่อบุญเลิศเลยนะคะท่านผู้ชมที่ว่าจุดจุดธูปไว้วันที่ว่าไป
นี่มัน
ไปแก้บนนะคะท่านผู้ชม
แมนแก่บนกับแมนเอาไปไหว้นั่นละแมนแก่บนนั่นละ
ของของเพิ่นเป็นอย่างนะแปดหกสามบ่
แปดหกสาม
อ๋ออยู่อยู่นี่เป็นสามแปดหกนะคะท่านผู้ชมเออสลับที่กัน
ซึ่งเมื่อนั้น
นิดเดียว
ซึ่งเมื่อนั้นจุดไปเกือบเป็นชั่วโมงแล้วครับคุณพ่อหมอถ้ำเพิ่นถึงเดินทางมาแล้วเพิ่นก็มาขอมาลงถ้ำขอเลยขอก็ได้หกสามสามหกโดยที่คุณพ่อหมอถ้ำเพิ่นบ่ได้เห็นธูปเสียงทายเลยครับเพราะว่าธูปเสียงทายมันจะบ่ได้ชัดเจนปานนี้
อ่า อืม อ่า
แต่ว่าก็เห็นอยู่ตอน
จางๆล่าง
แม่นตอนตอนที่จุดแล้วใหม่ๆนั่นเห็นชัดเจนอยู่แปดหกสามแต่ว่าก็ก็มีห้อยแตกห้อยหยังจังซี่นะ
ๆอืม
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ
มันเดิมมันเดิม ใช้ลองว่าซองอันนี้เนาะ
ลองเมืองที่ล่ะผลไม้
นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นผลไม้นะคะที่ว่า
เป็นลูกมะละกอ
เส้นไหว้ พระนางพญานะคะท่านผู้ชม
แมน
เผื่อเผื่อแบบว่าเผื่อท่านใจโชคลาภมาเนาะ
เอาไว้ นี่เด้น้องไอ้นี่เด้นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไง
ใส่ใส่ เอ้า
นี่ไงครับท่านผู้ชมนี่ไง
ตาเร็วแท้ ใส่
นี่นี่เด้นี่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  สังเกตตัวนี้นี่ นี่เห็นบ่ จะเห็นเป็นเลขไหนนี่เลขหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่ เห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
มันบ่มีใหม่เนาะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดูเอาเองนะครับท่านผู้ชมให้ดูเอาเองนะครับ เฮากับแค่เป็น
วางวางลงดู
คนนำเสนอครับผมเพราะว่า
วางลง
อย่างสมเด็จนางพญาเนี่ยก็เคยบอกไปแล้วครับว่าเป็นพระแห่งความแห่งความโชคลาภจังซี่นะครับท่านผู้ชม
วางลง
ก็เลยอยากเอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับอยู่ที่ผลไม้มันก็บ่แน่ได้ครับเพิ่นอาจจะให้โชคให้ลาภเฮาก็ได้เพราะว่าเอาไว้ในเมื่อวันพระจังซี่นะครับท่านผู้ชม
เออ นี่ท่านผู้ชมลองลองลองมองดูนะคะว่า ท่านผู้ชมน่ะเห็นเป็นตัวไหนจะเห็นเหมือนกับแอดมินไหมเนาะท่านผู้ชม ถ้าแบบว่าใครที่เห็นแล้วนะคะ ก็ลองคอมเมนต์ได้เนาะอุ๊ยแอดมินเห็นนี่ชัดเจนเลยนะ เห็นอยู่สองตัวนะคะท่านผู้ชม ชัดเจนชัดมากๆเลย
กับบ่แน่อาจจะเป็นเลขล่างก็ได้สองตัวนี้
หรืออาจจะเป็น อุ๊ย
อยู่ที่ธูปเสี่ยงทายเป็นเลขบนอยู่นี่อาจจะเป็นเลขล่างจังซี่ก็ได้หรือก็บ่แน่เนาะก็เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมนี่ตรงนี้ครับ
เออเนาะ เนาะ
ตรงจุดนี้ วงกลมอย่างนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากจะเป็นเลขศูนย์
เนาะศูนย์เท่านั้น
แม่นตัวนี้เลขเจ็ดครับนี่นี่ตามสายตาพอเทืองได้นี่
ใส่ใส่ เลขเลขเจ็ดลอกลอกขีดให้เพิ่นมึงแน่
นี่จะมาอย่างสีปั๊บมาอย่างสีปั๊บลงอย่างสีจังสีนี่
อ๋อมันเป็นเลขเจ็ดหัวยักษ์
ตาม แมน
อ่า
ตามสายตาพอเทืองครับแต่ว่าท่านผู้ชมท่านอื่นเห็นแตกต่างครับพอเทืองก็อย่าลืมครับอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปมาบอกท่านผู้ชมท่านอื่นแน่ฮาเพิ่นจะมีโชคมีดวงไปนับกันเนาะ
อุ้ยท่านผู้ชม
ก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชม
ไม่ไม่ไม่ใช่นางพญาจะให้ที่ผลไม้เหรอคะ
แม่นเพราะว่าเฮาพอเที่ยงกับยายบัวกาบไหวมันอีกว่ามัน ว่าแม่นจะเป็นเจ็ดหกเจ็ดงวดหรือมั้ง หกเจ็ดพระแล้วนะ
เออ
ถ้าเขาเรียกเขาก็เรียกว่าวันพระวันศีล ถ้าบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าวันศีล
เออ นี่ท่านผู้ชม
วันพระ
ตาตาดีได้ตาลายเสียนะคะท่านผู้ชมแล้วแล้วแต่เรานะเพราะว่าบางคนนี่มองเห็นไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมแบบว่าเฮ้ยบางคนเห็นอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นหกห้า
แมนครับสังเกตเอาเองเด้อครับท่านผู้ชม
หนึ่งสี่อะไรประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม
ก็แล้วแต่สมมติเนาะ
เอ่อสมมุติสมมุติ
นี่ก็เบิ้งครับท่านผู้ชมนี่ เราตามสายตาพอเที่ยงนะครับท่านผู้ชม
แต่แต่ว่าคุณพ่อกับแอดมินนะคะมองเห็นเป็นศูนย์เจ็ด
แมนพอเลขศูนย์อยู่นี่ตัวเลขเจ็ดตัวนี้
เออนะคะท่านผู้ชม
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมและกะ ให้เบิ่งจงเชื่อมั่นในสายตาของตัวเองครับผม
มาค่ะท่านผู้ชม ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะขอส่งท้ายไปพร้อมๆกับ มะละกอโชคลาภนะคะท่านผู้ชมแอดมินขออนุญาตเรียกมะละกอโชคลาภนะคะแล้วก็ธูปเสียงทายนะคะ นี่เนาะท่านผู้ชม
เป็นการจุดในวันพระครับท่านผู้ชมก็เลยอยากเอามาแบ่งปันท่านผู้ชม ท่านใดที่ชื่นชอบก็ลองจดไว้เบิ่งครับผมถ้าใดท่านใดบ่ชอบก็บ่ว่ากันครับไปเบิ่งเพื่อความสนุกสนานก็ได้เพราะว่าอย่างที่มะละกอนี่ก็เอาไหวเป็นวันพระ
อืม
ครับผมไหวก็เป็นไหวสมเด็จนางพญา
อืม แห่งแห่งจุดในวันพระนำเนาะเฮ็ดในวันพระนำ
แมนพระนางพญาก็เป็น พระที่ว่าให้ความโชคลาภแก่คนที่กราบไหว้อยู่แล้วครับผม
อืม นะคะท่านผู้ชม โอเค
ที่มะละกอก็จะเป็นศูนย์เจ็ดตรงนี้ก็จะเป็นสามหกแปดซึ่ง พ่อเทืองจุดกับคุณพ่อบุญเลิศจุดธูปเสี่ยงทายวันนั้นที่ศาลปู่เจ๊กได้แปดหกสาม แล้วก็คุณพ่อหมอธรรมบอกวันนั้นก็เป็นหกสามสามหก
อืมนะคะท่านผู้ชม ค่ะในคลิปนี้นะคะที่เราทำทึนำทำขึ้นเนาะท่านผู้ชมก็เพื่อเพื่อให้เป็นแนวทางนะคะ ให้เป็นแนวทางท่านผู้ชมดูแล้วนะคะก็ ลองใช้ พิจารณานะคะ
พิจารณาญาณ
วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะท่านผู้ชม มีสตินะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ และที่สำคัญเลยนะท่านผู้ชมก็คือกดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่ว่าแอดมินลงคลิปไปจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเลยเนาะท่านผู้ชมค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ก็สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ ออกไปไหนมาไหนนะคะ ไม่ว่าจะไปร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านก็ใส่แมสไปด้วยนะคะพกเจลล้างมือล้างมือบ่อยๆนะคะท่านผู้ชม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ